<coughs> ตำบักถั่วอยู่ท่งเด้อ ผู้ใดว่างมากินเด้อ แซ่บๆ บักถั่ว นัวเค็มๆ นั่นล่ะ อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะ เอาตำเค็มๆ มากินเค็มๆ นั่นล่ะ ฟังเสียงเขียดฮ้อง เห็นบ่ กบฮ้อง อยู่ข้างๆ มันสิมีบวกน้ำ บวกผักขะแยง มันสิมีเฮ็ดบวกไว้ นี่ กบน้อยกำลังเริ่มมา ได้ยินเสียงบ่
จ้ะ เอานี่วะ
ไม่เอา
ของเฮาแม่ ของเฮาแม่
เอาเด้อ
แซ่เด้แหลงมึง
ว่า
เหมือนคนญี่ปุ่นเขาแซ่จั่งซี้ล่ะ
แซ่ว่าเสือ
ผ่อนคลายได้
ผ่อนคลาย ถ้ากินเย็นๆ อากาศหนาว มันคาน
เหมือนพงศกร
มันคานเถียงนา
พงศกร
เฮาอยู่ใต้เถียงนา เราอยู่ที่ทุ่งนา มันบ้านทุ่ง ทุ่งนา ทันแล้วดอก แล้วก็แล้ว
เงินหมด
เงินหมด <laughs> เงินหมด ปัญหานี่คือเงินหมดเด้ กำลังไปยืมอยู่ ยืม 200,000 300,000 เพิ่นให้ 2,000 หนึ่งหั่น <laughs> เขาเพิ่นบ่ทันได้มี เพิ่นว่า รอก่อนล่ะ เดี๋ยวได้ แต่ว่าก็แซ่บๆ ดอก มากินกับน้องสองคน มีน้อง <laughs> มายืมเขาก่อน ชิ้นหมูแซ่บๆ โล 80 บาท นี่ล่ะค่ะ วันหลัง